Isa Showa ตัวนี้ สามสิบ เซน female การันตีนะครับ เอ่อ ตัวนี้เป็นปลาที่ผมชอบอีกตัวหนึ่งนะครับในกลุ่มนี้นะครับ ตัวนี้ผิว แดงเขาเนี่ย สังเกตโทนของโทนแดงเขานะครับ เป็นปลาที่มีแดงแบบดีแบบดั้งเดิมนะครับ ด้วยตัวมันเองนะครับ ดีอยู่แล้ว ชีวะแบบโค้งเป็นมารุโซเมะเลยนะครับ แล้วก็ดำก็ดูคมดีด้วยนะครับ อาจจะยังเด็กนะครับ รอ มัน firm firm อีกหน่อยนะดำสวยๆตัวนี้นะรวมไปถึง pattern ด้วย ก็ถ้าดำเนี่ยขึ้นมาครบๆนะครับ ก็จะดูสวยขึ้น เพราะมันเบรกแดงนะครับ เหมือนกับแดงตอนนี้มันดู ดูหนักหน่อย เพราะว่าแดงมันเป็นตอนเดียวนะครับ แต่พอมีดำข้ามมามันก็จะดู สวยขึ้นนะครับ แต่ตัวนี้เป็นปลาที่มีขาวน้อยอยู่แล้วนะ อันนี้ก็ต้อง แก้อะไรไม่ได้นะ แล้วก็มีที่หน้าก็มีเสน่ห์นะ มีลูกเล่น ปากแดงนะ แล้วก็หน้าเป็นหยินหยางนะครับ แดงสวยนะครับตัวนี้ แล้วก็น่าเลี้ยงด้วยหุ่น เอ่อ Isa Showa นะครับตัวนี้ สามสิบ เซน female อีเวนต์ เก้าสิบเก้า Surprise Auction นะครับผมครับ